ยัง มาไลฟ์จ้า มาไลฟ์จ้า มาจ้า เจอเลยจ้า
Sorry
สวัสดีจ้า มากันเลยจ้า เข้ามาเลยจ้า แบตจะหมดแล้วจ้า
Is he American?
แต่ว่าก็ยังอยากจะไลฟ์จ้า
He's in.
มาเลยจ้า มันยังไงกันจ้า วันนี้เพิ่งร้องเพลงเสร็จจ้า ฉันเพิ่งร้องเพลงเสร็จทำงานเสร็จจ้า ยังไม่นอนเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากทำงานเลยค่ะ เพิ่งกลับมาจากร้องเพลง ก็เลยอยากจะมาไลฟ์นิดนึง ก่อนที่จะไปอาบน้ำนอนอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง เป็นยังไงกันบ้าง ฉันสบายดี สุขสบายดี ก็อยากจะมาแนะนำก่อนนอนขายของเลยก็แล้วกัน I don't know ฉันจะนอนแล้ว แต่ว่า ฉันก็อยากจะขายของก่อน ยูนิคอร์นคาโมไมล์ gummy ของฉัน ใครที่นอนหลับ ไม่นอนหลับยาก อยากจะหลับง่าย ให้เจอเลย โอเค คนลดลงไปเยอะเลย พอบอกจะขายของแห่ <laughs> อุ้ยเจนนี่ปานันมาแล้วแบบหนึ่งกูแบบเดียวเนี่ยกูขอขายของแบบเดียวได้ไหมห้านาทีได้ไหม เดี๋ยวกลับไปคุยด้วยเดี๋ยวโทรหานะ นี่นะ ขายของก่อนแม่ ได้ไหม นี่ สองเม็ดก่อนนอน <laughs> คนเราก็มีหน้าที่ต้องทำอะไรต่อมีอะไรยายอินทนนท์ ยังไงล่ะเธอ สองเม็ดก่อนนอนเร็วจะได้ไม่ต้องพูดมาก เนี่ย กินเข้าไปเร็ว ปากจะได้ไม่ว่างโอเคนะ เนี่ย กินแล้วแล้วคือหลับเลยหลับง่ายมันเป็น chamomile gummy เป็นส่วนผสมของธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ใครที่หลับยากในโมตะไถ่เรื่องชาวบ้านเขาเนี่ยตอนนี้เรื่องชาวบ้านเป็นร้อยแปดสิบล้านเรื่อง เข้าใจไหมอย่าไปสนใจมากเอาเรื่องตัวเองก่อน หลับให้ได้ก่อนเข้าใจไหมวัยรุ่น มีโรคประจำตัวเบาหวานกินได้ไหมกินได้ค่ะ ไม่มีน้ำตาล มันคืออะไรมันคือ gummy ค่ะ <laughs> สั่งเลยค่ะที่ไลน์นะคะ ไลน์ แอด unicorn gummy นะคะ unicorn มี S ด้วย เลยนะจ๊ะ อย่าลืมนะจ๊ะ ใครที่หลับยากคือเกรซเป็นคนหลับมาแบบกินยานอนหลับมาหลายขนาดมาก ไม่ว่าจะตัวไหนคือกินถึงตัวที่หนักสุดคือ Stilnox แต่มันตื่นมามันก็มึนเว้ย แต่ว่าสิ่งเนี้ย มันไม่มึน คือยานอนหลับมันจะ force ให้เราหลับ มันจะป๊อกให้เราหลับไปเลย แต่ตัวนี้มันจะค่อยๆทำให้เราหลับ ง่ายขึ้น ง่ายขึ้น ง่ายขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ เพียงแค่สองเม็ดใครที่ได้ลองก็จะรู้เลย ราคาเท่าไหร่แปดร้อยเก้าสิบค่ะ เนี่ยราคาน่ารักเลย มันคุ้มกับการที่เราจะได้นอนอย่างมีประสิทธิภาพ นอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพแบบสุดๆ จริงๆ ทุกคนก็จะชอบถามว่าทำไมฉันถึงแบบว่าตื่นมาแล้วอารมณ์ alert อะไรเวอร์ เพราะว่าเกาเรามีการหลับ ที่มีประสิทธิภาพนั่นเอง จบ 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 ฉันกินไปสิบ take แล้วเพราะว่าฉันถ่ายวิดีโออยู่เมื่อกี้ กินเลยกินเลยกินเลย มีทั้งหมดนะคะ สามสิบเมตร กินได้สิบห้าวัน มันเทียบไม่ได้เลยกับความแบบ เขาเรียกอะไรอะ เวลาที่เรานอนไม่หลับมันทำให้วันทั้งวันของเรามันหงุดหงิดเว้ยอารมณ์เราจะแปรปรวนงานแล้วก็จะออกมาไม่มีประสิทธิภาพแต่ถ้าเรามีการนอนที่มีประสิทธิภาพ มันก็จะทำให้งานเรามีประสิทธิภาพด้วย เข้าใจปะ เข้าใจไหมเวรุ่นโอ้ยฉันถือจนเมื่อยละเข้าใจไหม ลองแล้วหลับดีจริงครับอุ้ยจริงเหรอเวอร์ห่างก็ลอกภูพานคืออะไรพูดไปเรื่อยหรือเปล่า โอ้ยขอบคุณค่ะทุกคน แต่ละก็สิบบาทกี่บาทไปละก็สิบบาทจบ ไม่ค่ะแล้วเลิกพูดเพราะว่าแบตจะหมดแล้วอยู่ต้องโทรหายายเจนนี่อีก นะคะ เอามาสี่สิบห่อ นอนไม่หลับมั้งมีเรื่องอะไรอะ ไปเลยเอ่ยนอนไม่หลับสี่สิบห่อเลยเวอร์สุดๆลองดูนะคะทุกคน พี่เบิ้ลปทุมรัฐสวัสดีค่ะพี่เบิ้ลนอนไม่หลับหรือเปล่าไปคอนเสิร์ตมาดึกๆดื่นให้ยูนิคอร์นคาโมมา gummy ช่วยไหมคะกูขายของไปเรื่อยไปเปื่อย จบสองเม็ดก่อนนอนคืออร่อยด้วยแล้วก็ดีด้วยอุ๊ยนี่ฟิลฟิลเตอร์ขนตาอี นี่โอ้โหปลอมสุดๆกูก็ติดขนตาแล้วนะคะฟิลเตอร์ก็ยังติดขนตาให้กูอีกนะคะปังไม่ไหวจริงๆสุดๆเลยอุ๊ยแม่เปิ้ลสวัสดีค่ะคิดถึงแม่เหลือเกินคิดถึงฝีมือของการแต่งหน้าของคุณแม่สุดๆรวมถึงการแต่งรูปด้วย มันแบบปังปุไปทั้งสองอย่างลูกคิดถึงเหลือเกินแม่มีคิวว่างให้หน่อยได้ไหม เรามาหาคอนเทนต์ทำอะไรกันหนุกๆดีไหมคะ ยังไงกันดีอ้าวไหนใครลองชวนกูคุยหน่อยซิไม่งั้นกูก็จะขายของไปเรื่อยๆนะ แบตก็จะหมดแล้วด้วย เอายังไง ว่ามาเลย add ไลน์มาเลยยูนิคอร์น gummy นะคะ มีทั้งตัวนี้นะคะที่ช่วยเรื่องนอนหลับ แล้ว แล้วก็มีตัวนี้ที่ช่วยเรื่องสายตา ใครที่ชอบเผือกเรื่องชาวบ้านหรือว่าไถแบบ <laughs> ไถ เนี่ย scroll ลงมาเรื่อยๆๆไปเปื่อยเนี่ยไหนจะทำงานดูทีวีดู iPad เล่นเกมดูหนังบำรุงสายตา แบบช่วยเรื่องตาได้ดีมาก อืมขนตาเซนที่สิบแปดปังมากสุดๆสุดๆอยู่แล้ว แบบปังปุไม่ไหวสองเม็ดนะคะอ่านี่ดูขนตาอ่า ปูม ปูม อีกอันนึงนะคะ ก็จะเป็นรส ส้ม ที่อร่อยมาก อ่ะมีคนคอมเมนต์มาอีกี้มันเป็นสกอย คอนเทนต์อีกี้ก็คือ ไลฟ์แบบแตก ใน TikTok ก็คือยอดวิวก็คือหลายล้านงงสุดๆงงมากเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวเองอ่ะดีสุด งงแล้วงงสุดๆเลยอุ๊ยอาจารย์อุ๋ยสวัสดีค่ะ อาจารย์อุ๋ยค่ะเป็นยังไงบ้างคะคนสวย ลูกสาวคิดถึงอาจารย์อุ๋ยสุดๆตอนนั้นคุณแม่คือเกาหลีนำไปแล้วสุดๆเป็นยิลลี่เหรอคะใช่ค่ะคุณอุ๋ยก็เคยลองทานแล้วนะคะคุณอุ๋ยบอกว่าแบบ happy สุดๆเลยกับผลลัพธ์ของมันใช่ไหมคะคุณอุ๋ย แบบดีแบบเวอร์สุดๆเลย ก็นั่นแหละคอนเทนต์อีกี้ก็คืออีเพิงพีชนั่นแหละจบมาก่อนการนิดนึงทุกคนที่อยู่ในยุคนั้นก็ต้องเคยตัดผมทรงนั้นมาก่อนอยู่แล้ว ทุกคน ทุกครั้ง ทุกครั้งเข้าใจไหม แม่อุ๋ยทำอะไรอยู่คะออกไปหรือยัง ยายเจน เดี๋ยวฉันจะไปในอีกห้านาทีนี้ไม่เกิน เดี๋ยวฉันจะไปเดี๋ยวฉันจะไป นะคะพี่คะกินให้ดูหน่อยอ่ะเมื่อกี้ฉันกินไปแล้วประมาณสิบเทคแต่ว่าฉันกินได้อีกมันก็ไม่เป็นไรหรอกความจริงแล้วมันกินได้แบบสามสี่เม็ดอะไรอย่างเงี้ยแหละไม่เป็นไรหรอกแล้วแต่แต่ละคนว่าแบบ นอนหลับยากมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่อย่างตัวเกตก็จะกินสองบางวันที่ alert มากๆอย่างวันนี้ก็กินสาม แต่ตอนนี้สามสิบแหละเออกินไปหลายเทคแล้วเหมือนกันก็โอเคอยู่นะคะ สองเม็ดนะคะก่อนนอน มีคนถามว่า พี่พูดคำว่าจบวันหนึ่งกี่รอบครับ อืม ก็มีเหตุผลนะ เพราะฉันพูดทั้งวันเลย จบ กับว้าวฉันพูดทั้งวัน เลย อร่อยอ่ะ อร่อยมาก อร่อย กูคือหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นละมั้ง ซองนี้เลยหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นหลับเหมือนตายหลับแบบมันแบบสุดแบบลึกเจอเลย ไม่ทำให้คุณผิดหวังเท่าไหร่คะแปดร้อยเก้าสิบค่ะ เออฉันว่าฉันจะ save life แนน ซูเปอร์แนนเราเพิ่งไปทำงานกันมาเมื่อกี้กูแรงเหลือสุดๆแรงเหลือสุดๆบอกเลย ของมันต้องขายแม่เพราะเราอยากให้ทุกคนกินของดีฉันอยากให้คนที่นอนไม่หลับนอนไม่หลับมันทรมานเว้ยนอนไม่หลับมันทรมานมากฉันเข้าใจมาก เพราะฉันก็ suffer ต้องไปหาหมอแบบขอยานอนหลับมาแบบเบา Xanax Ativan อะไรแบบไปเรื่อยไปเปื่อยจนถึงแบบหนักที่สุด วันนี้มึงนอนไปสองรอบเพราะ gummy เหรอถูก คุณผู้ชมรู้ไหม ฉัน เมื่อคืนฉันทำงานเสร็จประมาณตีหนึ่งตีหนึ่งกว่าฉันก็หลับตีสอง แล้วฉันตื่นมาตอนประมาณแบบเก้าโมงฉันรู้สึกฉันหลับไม่อิ่ม ฉันกินกัมมี่ อีกประมาณสองเม็ดตอนในขณะที่อยู่ในห้องมืด หลับ ตื่นมาอีกที บ่ายสอง ตื่นมาเกือบไปทำงานไม่ทันจ้ะเกือบไป sound check ไม่ทันจ้ะฉันบอกเลย หลับดีเหลือเกินขอบอก ดีสุดๆเพราะทอนอนไม่หลับนี่คือทรมานมากแล้วตื่นมาคือไม่มึน ความฟินมันคือมันตื่นมาแล้วคือมันไม่มึนค่ะเธอ ขายของวะสุดๆ <laughs> ขายของเวอร์สุดๆว่ะ อยู่แล้ว ตั้งแต่ได้กิน gummy ก็คือหลับสบายยิ่งกว่านอนกอดสร้างว้าวแนนเขาเป็นทอมหล่อไงเขาก็เลยแบบ เนาะมีคนถามว่าน้องแกนทานไหมน้องแกนน้องแกนเคยทานแล้วน้องแกนก็บอกน้องแกนจะไม่ทานอีกเลยเพราะว่า มันง่วงเร็วมาก เพราะว่าน้องแกนเป็นคนหลับง่ายอยู่แล้ว คือแกนเป็นคนหลับได้ทุกที่หลับง่ายหลับสบายหลับอิ่มหลับฟิน แกนนี่คือแบบหลับอยู่แล้วตัวนี้ก็คือไม่ต้องแต่จะบอกว่าความพิเศษของมันคืออะไรรู้ปะ คือถ้าเธอเครียดตอนกลางวันอะเธออยู่หน้าจอเธอกินไปได้นะเว้ยคลายเครียด แล้วก็ลดการเครียดสะสมเข้าใจปะที่จะทำให้เรานอนไม่หลับในตอนกลางคืนกลางวันกินได้หนึ่งเม็ด คือร่างกายในตอนกลางวันอะ มันจะมีแสงจากธรรมชาติ หรือแสงจากไฟอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้รู้สึกว่าทำให้สมองเราอะยังรับรู้ว่าเนี่ยคือตาที่สามของเรานะหน้าผาก มันยังรู้ว่า เนี่ยมันคือเวลากลางวัน เข้าใจความหมายปะ คือฉันอยากให้กินแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วก็เข้านอนแบบไม่จับมือถืออะ ไม่หลับก็ลองดูท้าเลยขอร้อง ขอร้องเลย ขอร้องเลย พี่รู้จักวง โฟร์อีฟ ไหม มีคนหน้าคล้ายกับ ไม่มีคนเอ๊ะ ฉัน อ่านเข้าใจผิดหรือเปล่า ฉันอ่านไม่ถูกหรือเปล่าหรือฉันเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ช่องทางการสั่งนะคะแม่เปิ้ลแม่เปิ้ล ดี เอ็ม มาได้เลย ส่วนช่องทางการสั่งนะคะ add ไลน์ได้เลยฉันจะปักยังไงฉันปักไม่เป็นปักคอมเมนต์นะสิ เจนนี่บอกว่าหน้าผากกูเจอกลางตลอดกลางคืนตลอดในมั้งหน้าหมาปิดอะเออจริง เราอะ แล้วผมหน้ามาเราก็เปิดบ้างนะหนู หนูเจนลูกหนูน่ะเข้าใจไหมคะ อันนี้มันดีกว่าซาแนกยังไงมันดีกว่าอยู่แล้วค่ะซาแนกเนี่ยมันคลายเครียดใช่ไหมคะมันคลายกังวล มันเหมาะสำหรับคนที่ มีหลายๆโรคนะไม่ว่าจะเป็นโรค panic โรคอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันเป็นยาที่จ่ายแบบมันมันมันเป็นส่วนผสมของยาค่ะมันเป็นเคมีแต่ตัวนี้มันเป็นธรรมชาติเอาล่ะทุกคนถ้ามันดับไปก็ไม่ต้องสงสัยนะเพราะว่าแบตกูจะหมดแล้วนะแล้วก็กูก็ไม่มีที่ชาร์จด้วยตรงเนี้ย นะมันก็ มันก็จะหมดละ ก็ไม่ต้องสงสัยกันไป คือสารเคมียานอนหลับเนี่ยมันจะทำให้สมองเราป๊อกก็จริง มันหลับจริงนะ แต่มันไม่ได้ deep sleep เธอเข้าใจความหมายปะเพราะมันไม่ได้เป็นการค่อยๆ cool down มันหลับแบบปึ๊กไปเลย แล้วก็ประมาณห้าถึงหกชั่วโมงเราก็จะตื่นละ เพราะว่าฤทธิ์ยามันจะทำงานแค่นั้น ไม่ว่าจะเป็น Xanax หรือ Ativan อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำงานอยู่ช่วงประมาณนึง แล้วตื่นมาเราก็จะมีความรู้สึกมึนๆงงๆนิดนึง สักพักเราก็จะค่อยๆปรับตัวได้ในช่วงบ่ายถึงจะเริ่มดีขึ้น แต่ว่าตอนนี้ตื่นขึ้นมาคือรู้สึกโลกสดใสไม่เป็นอะไรเลย แบบดีแบบ happy สุดๆ ทำยังไงดีอ่ะมันไม่ อยากจะไลฟ์ต่อ แต่ว่ามันแบตมันจะหมดอ่ะ มันจะทำยังไงขอยืมที่ชาร์จแบตหน่อยได้ไหม
Brand new.
ตรงนี้เลย
I'm just passing through to Texas.
ปุ้ง อ่า จ้า มาเลยจ้า อ่า โอเค ไม่ ไม่ ไม่สั่นสะเทือนแล้วค่ะ
My name's Annie Kaplan.
ไม่สั่นสะเทือน แล้ว
What's yours?
โอเคแล้ว
Q.
เดี๋ยวโทร เดี๋ยวโทร เดี๋ยวโทรหาแป๊บนึงได้ไหมเนี่ย ตอนนี้ชาร์จแบตอยู่
What?
ค่อยๆชาร์จแบตอยู่จ้า ยังไงยังไง เราจะปิดไลฟ์กันแล้วนะ นี่ฉันกำลังนั่งชาร์จแบตอยู่ที่พื้นนะตอนนี้ อ่าทุกคนมีอะไรจะถามกันอีกไหม ตอนนี้ก็คือติดลมมาก อย่างที่บอกว่ายานอนหลับมันจะทำให้เราน็อกไปเลย แต่ว่าอันนี้จะทำให้เราน็อก everything ไม่ใช่มันนี่ แต่สิ่งนี้ก็น็อก everything ได้ อุ๊ย ชอบ Heart Rate เวอร์ชันเมากาว ชอบเหมือนกันเธอ มันดีกว่า original อีกอ่ะกูพูดได้เต็มปากเลย ใครยังไม่เคยไปดูนะคะ เข้าไปดูนะคะ ในช่องเมากาวนะคะ cover ดีๆจะมาตอนเมากาว ดีมาก Heart Rate เวอร์ชันเมากาวคือดีสุด happy สุดๆ โจะสุดๆ งงไปหมดนะคะ Good night นะคะทุกคนจะไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคน ฝันดีนะคะ ใครที่นอนไม่หลับก็ไปสั่งซะนะคะ Unicorn Chamomile Gummy นะคะ ดีจริงนะคะ อุ้ยมีคนบอกว่าทานแล้วดีจริงพี่เกรซ เอ้ย
For you.
ตัวบำรุงสายตานะชื่นใจขอบคุณนะคะ ดีใจที่ชอบเพราะว่ามันดีมาก
I don't know.
แล้วก็บำรุงสายตานะคะบำรุงสายตาก็ราคาเดียวกันแปดร้อยเก้าสิบนะคะ
My whole
ก็บำรุงสายตามีลูทีนมีซีซันทีน ให้คุณพ่อคุณแม่กินได้สำหรับคนที่แบบ ตาเราใช้ตาเยอะโดยที่เราไม่รู้ตัว คือตื่นมาเราก็ลืมตาแล้วตาเป็นอวัยวะที่ไม่เคยได้พักเลย ถ้าเราไม่นอน ถูกปะ มันทำงานตลอดแล้วก็เจอกับแสงสีฟ้า
Rob's
แล้วก็แดดมลพิษภาวะอะไรเงี้ยหลายๆคนถ้ามีอาการคันตาอะไรเงี้ยตัวนี้ช่วยได้ แบบมันดีมากแล้วก็คือสามารถกินเล่นได้เลย นะคะ ตัวนี้สามารถกินเล่นได้เลยแบบเลยจริงๆ คือในข้างซองเนี่ยให้กินวันละสองเม็ดก็เป็นโดสปกติที่จะบำรุงสายตาของเราต่อไป จะช่วยเรื่องตา แต่ว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะ มันกินเป็นขนมได้เลยเว้ยตัวนี้คืออร่อยมาก
What's the job market
อยากจะบอก ถ้าไม่อร่อยก็คือจะไม่ทำเพราะว่าเราเป็นคนชอบกินของอร่อย ชาไข่มุกเราก็ต้องหวานลอยเธอเข้าใจใช่ไหม เพราะฉะนั้นฉันก็จะกินแต่ของอร่อยทำแต่ของอร่อยกิน ดีใจมากที่ได้เจอสิ่งนี้ อืม แกะไม่ออกเลย เพราะว่ามือหนึ่งก็ต้องให้
Not takes more. Wash down the area with bleach.
มือหนึ่งก็ต้องถือเงี้ยอืม
You don't have to use E P A-approved disinfectant.
ช่วยด้วย
There are a lot of jobs in Amarillo that don't require being around blood and body organs all day long.
อืม อืม
Doesn't bother me.
อืมพูดแล้วคันตาขึ้นมาเลยถูก
Yeah. But that was before.
นี่นะคะสองเม็ดนะคะ
Mm-hmm.
กินได้เลย เอาจริงๆนะ อันนี้อร่อยมาก มาก มากไม่ไหว
I want to be the one who plays
ขอลอง
who reads fairy tales,
บำรุง ช่วยเรื่อง ตา
who makes funny faces at babies. I never make funny faces at babies.
ดีไม่ไหว ต้องลอง บอกเลย ดีมากแปดร้อยเก้าสิบ ค่ะ
Promise me nothing bad
นี่สามสิบเม็ดนะคะ กินเคี้ยวเล่นๆได้นะคะ
You.
เป็นกัมมี่ที่แบบ
Okay?
ดีสุดๆเออทุกคน ฉันคิดว่าฉันต้องไปนอนแล้วฉันก็ต้องเหนื่อยเจนนี่ ขอตัวนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะ happy กับไลฟ์ในการขายของนี้ของดิฉัน กับยูนิคอร์นของมา gummy นะคะ
Eric Oldfield.
เจอเลยนะคะ See you อุ้ยน้องโยงอ่ะ น้องโยต้องได้ จำผมกันสักรอบหนึ่งนะลูก
August eleventh, two thousand six, died of blunt force trauma to the right temple.
คนดี ต้องเจอกันหน่อย ต้องเจอกันหน่อยกับผมคุณแม่นี่
Eric Oldfield.
เจอเลยเจอเลย เอาให้มันสุดๆไปเลยนัดกันมา เลย
August eleventh, two thousand six,
เจอกันนะคะทุก คนที่เรามีขายไหมคะ
died of blunt force trauma to the right temple.
ยัง ไม่มีค่ะตอนนี้ แต่ว่าหาซื้อได้นะคะ search ใน Google หรือใน Instagram หรือใน TikTok ใน Facebook อะไรได้หมดเลยค่ะ
No surgery scar, likely A C L reconstruction.
มีแล้วยูนิคอร์น gummy นะคะ สองรสนี้นะคะ ดีมากเธอ ฉันไม่ค่อยจะขายอะไรเท่าไหร่
Veterinarian, left hand.
แต่ว่าฉันจะขอบอกเลยว่าสิ่งนี้คือดี อยากให้เจอ อยากให้ลอง คนที่นอนไม่หลับต้องเจอ จริงๆ
Simple
ไปแล้วนะ
hand, prescription, oh my love.
บ๊ายบาย เชิญนะคะ